หน่วยซีล คือเขาเข้าใจว่าสองทางเลือกที่มีอยู่ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีทั้งคู่
ผมก็เลยพูดว่าท่านครับ ไปวิธีเดียวที่ผมให้ได้คือ ถ้าไม่ดำน้ำทุกคนจะเสียชีวิต
สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะ ร้านพระเครื่องดวงดีช่องทางการติดต่อที่ร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อที่ร้านก็สามารถ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะครับ สามารถ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะ หรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ สามารถ add ไลน์ ที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้นะครับมีพระปิดตานะ พระปิดตารวยไม่ยั้งเลย พระปิดตายอดนิยมเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาด
เป็นรายการพระปิดตายอดนิยมนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะ เป็นรายการพระยอดนิยมหลวงของหลวงปู่มหาศิลานะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นรายการพระปิดตานะครับ เป็นรายการพระปิดตาขออนุญาตเอาตรงนี้ออก เป็นรายการพระปิดตาครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งครับ มีหลายรายการเลยจะมาแนะนำเนี่ยมีมีบานเลย มีบานเลยร้านดวงดีเนี่ยไม่เคยมีของชิ้นเดียวนะ ต้องบอกก่อนว่า ที่ร้านเนี่ย ซื้อทุกวันนะครับ ซื้อทุกวันนะ ความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่มหาศิลาครับ ความศรัทธานะครับ ด้วยความศรัทธาและก็ ความชื่นชอบนะ ในวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ด้วยความศรัทธาและความชื่นชอบนะครับ บารมีของหลวงปู่มหาศิลาต้องบอกก่อนว่า ทางร้านเนี่ยศรัทธามากนะครับศรัทธาหลวงปู่มหาศิลามากเลย แล้วก็พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย เป็นพระเครื่องนะครับ เป็นพระเครื่องยอดนิยมนะ เป็นพระเครื่องยอดนิยมเลย ยอดนิยมเลยตอนนี้ณตอนนี้นะครับ ยอดนิยมเลยใครๆก็ตามหากัน ใครๆก็ตามหากัน หากันให้กวัก ใช้คำว่าหากันให้กวักดีกว่า วันนี้มีหลายรายการนะครับ มาแนะนำนะ ก็รายการแรกนะขออนุญาตเป็นแนะนำเป็นรายการนี้เลยแล้วกัน เป็นรายการนี้เลยครับ เป็นรายการที่สิบห้านะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะในรายการนี้เลย รายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้าดูยังไง รายการที่สิบห้าดูจากด้านหลังนี้ครับ ดูจากด้านหลังนี่เห็นไหมครับ รายการที่สิบห้าเนื้อผงพุทธคุณนะครับ
คู่หูนักดำน้ำ
ผสมเกสาเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณในรายการที่สิบห้าเป็นรายการแบบนี้นะ เป็นรายการแบบนี้
ดำน้ำและทหารสหรัฐ
รายการที่สิบห้าเนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ อันนี้กล่องเนี่ยชำรุดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าองค์เนี้ยกล่องเนี่ยชำรุดกล่องหลุดได้นะครับ ไม่ได้แตกนะครับ แต่หลุดได้นะ หลุดได้แต่ก็เนี่ยหลุดได้นะครับ หลุดได้เป็นแบบนี้นะ รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า อืมนี่รายการที่สิบห้า แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณ แบบนี้ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งรายการนี้เลยรายการยอดนิยมเลย นี่ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปีสองห้าหกเจ็ดนะ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตา ยอดนิยมเลยของหลวงปู่มหาศิลานะ ยอดนิยมเลยต้องบอกก่อนว่ายอดนิยมเลยเนี่ยวันนี้ผมมีมาให้เลือกรายการที่สิบห้าเนี่ย ผมมีประมาณอยู่สี่ห้าองค์นะครับรายการที่สิบห้าเนี่ยมีประมาณสี่ห้าองค์นะสี่ห้าองค์นะครับแต่ละองค์เนี่ยหมายเลขโค้ดแตกต่างกันไปนะครับองค์เนี่ยหมายเลขโค้ดห้าสี่สาม ห้าสี่ศูนย์สามนะครับ ห้าสี่ศูนย์สามนะรายการที่สิบห้า แบบนี้เลย แบบนี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับผสมเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ เล็บโลหิตแล้วก็ฟันหลวงปู่นะผสมนะมวลสารเนี่ยผสมนะ ห้าสี่ศูนย์สามนะ ห้าสี่ศูนย์สาม รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเนี่ยห้าสี่ศูนย์สาม
ลุกแล้วก็เดินไปที่บอร์ด
รายการที่สิบห้าเนี่ยจัดสร้าง ห้าพันห้าร้อย เจ็ด องค์นะครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ด องค์ตามหน้ากล่องนี่เขียนไว้แบบนี้เลย ห้าพันห้าร้อยเจ็ด องค์นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยมาถือผมชอบมากเลยนะที่ติดรายการพระมันด้วยติดติดรายการพระติดจำนวนการสร้างเนี่ยเพราะบางทีลืมนะบางทีลืม บางทีลืมนี่รายการที่สิบห้านะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับผสมเกศา เล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับนี่รายการที่สิบห้า ห้าสี่ศูนย์สามนะรายการนี้ ผมมีแบ่งอยู่ สี่องค์ห้าองค์นะครับรายการนี้มีแบ่งอยู่สี่ห้าองค์นะ ก็หมายเลขก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีหมายเลขสี่หกศูนย์แปดครับ สี่หกศูนย์แปดแล้วก็ สามสองแปดศูนย์นะครับสามสองแปดศูนย์แล้วก็ สามสี่สามเก้านะครับสามสี่สามเก้านะ สามสี่สามเก้า
เขาคิดว่าช่วงช่วงเวลานั้น
สามสี่สามเก้า
อาจจะกำลังอพยพ
แล้วก็ สามเก้าแปดหกครับสามเก้าแปดหก มีแบ่งให้เลือกห้าองค์นะสวยเดิมทั้งหมดเลย มีแบ่งให้เลือกห้าองค์นะครับหมายเลขเนี่ยมีแบ่งให้เลือกห้าองค์นะ เนี่ย มีหมายเลขสามสี่ศูนย์สามนะองค์นี้นะครับก็สวยสมบูรณ์นะครับแบบนี้
การนำเสนอแผนของทีมต่างชาติจบลง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหา
ห้าสี่ศูนย์สามโทษทีนะครับห้าสี่ศูนย์สามนะ ก็สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยสวยเดิมนอนกล่องเลยต้องบอกก่อนว่าสวยเดิมนอนกล่องแบบนี้เลย
นะครับว่า
องค์ที่หนึ่งนะครับ
คือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่ได้อะไรเลย นะครับแต่ถ้าเราทำก็
พระปิดตารวยไม่ยั้งครับพระปิดตารวยไม่ยั้ง
เราต้องยอมรับความเสี่ยง ต้องยอม
จัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ดนะปิดตายอดนิยมเลย องค์ที่สองหมายเลขสี่หกศูนย์แปดนะครับแบบนี้
เสร็จแล้วเราก็
สวยสวยสวยทั้งหมดเลยสวยนอนกล่องทั้งหมดเลยต้องบอกก่อนว่าสวยนอนกล่องทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ
เราทำ
องค์ที่สามนะครับหมายเลขสามเก้าแปดหกนะครับ
ขั้นตอนหนึ่งเราก็
องค์ที่สี่นะครับ สามสองแปดศูนย์นะครับ
ก็เดินไปแตะไหล่
องค์ที่ห้านะครับสามสี่สามเก้านะ สวยเดิมทุกองค์เลยผมแบ่งรายการนี้รายการที่สิบห้าเนี่ย ดวงดีแบ่งบูชาองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ ดวงดีแบ่งบูชาองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทเอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะ
การประชุมครั้งประวัติศาสตร์
สวยทั้งหมดเลย คัดสวยไว้ให้หมดแล้วต้องบอกก่อนว่าคัดสวยไว้ให้หมดแล้ว
การตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นในคืนนั้นว่า
ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะรายการพระปิดตารวยไม่ยั้งครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ดนะ วัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ด แบ่งบูชาองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะรายการนี้รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้า ห้าพันห้าร้อย บาทนะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรายการที่สิบห้านะสนใจก็ทักมาได้นะมีแบ่งห้าองค์ ห้าองค์แบบนี้เลย แบ่งห้าองค์แบบนี้เลยนี่ครับห้าองค์นะไปเดี๋ยวข้ามไปรายการอื่น มีแบ่งห้าองค์นะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเอา ห้าพันห้าร้อย บาท รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าต้องบอกก่อนว่าเป็นรายการที่สิบห้านะ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่
ผมก็ดีใจที่ลูกชายใจ
สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่เนี่ยจะแตกต่างกันไปรายการที่สิบสี่เนี่ยผมมีอยู่หลายองค์นะ รายการที่สิบสี่เนี่ยจะอุดเม็ดยาเนี่ยจะอุดนะครับที่พุงเนี่ยจะอุดเม็ดยานะครับ รายการที่สิบสี่ หลังกล่องเขียนไว้ว่าเนื้อผงพุทธคุณนะครับอุดเม็ดยาชนวนนะครับ จัดสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ จัดสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับรายการนี้รายการสร้างน้อยนะครับรายการสร้างน้อยเนี่ย อุดเม็ดยาชนวน องค์นี้หมายเลขสองสองหกเจ็ดนะครับ อุดเม็ดยาชนวน แบบนี้ สองสองหกเจ็ดนะรายการสร้างน้อยนะครับรายการสร้างน้อยที่ร้านมีหลายองค์เลยเพราะว่าชอบ ส่วนตัวชอบครับชอบ ชอบนะครับ อุดเม็ดยาชนวนเนี่ยรายการสร้างน้อยครับจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ ที่ร้านแบ่งบูชาองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทครับแบ่งบูชาองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับต้องบอกก่อนว่ารายการพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ดนะ เป็นพระปิดตายอดนิยมเลยพระปิดตายอดนิยมครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับสองสองหกเจ็ดนะ สองสองหกเจ็ดรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่ สองสองหกเจ็ดนะ มีแบ่งหลายองค์นะมีแบ่งหลายองค์นะใครสนใจก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้สนใจก็ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลย สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้ add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยหรือเบอร์โทรนะหรือ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนะศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับหรือเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีได้เลยนะครับติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีได้เลยไปนะไปรายการสุดท้ายนะรายการที่สามนะครับรายการที่สามที่น้องจะมาเสนอนะ รายการที่สามเนี่ยจะเป็นรายการ รายการที่สิบสองนะครับ ที่สิบสองเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับร้อยปีสะดือผงยานะครับ แบบนี้ แบบนี้ เนื้อว่านสบู่เลือดนะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับรายการที่สิบสองครับหน้ากล่องเขียนไว้เลยด้านหลังกล่องเขียนไว้เลยครับเนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ยก็จะองค์เนี่ยจะเป็นสีแดงนะ จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับจะเป็นสีแดงแบบนี้ เป็นสีแดงแบบนี้ เนื้อว่านสบู่เลือดร้อยปีนะครับสะดือผงยา องค์นี้ก็จะหมายเลขหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับและอีกองค์เนี่ยก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งสองแปดหนึ่งนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดสะดือผงยานะ จัดสร้างเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับก็จะเป็นรายการที่สร้างน้อยนะก็แบ่งบูชาอยู่องค์ละ เจ็ดพัน บาทนะ เอาองค์ละ เจ็ดพัน บาทครับองค์ละ เจ็ดพัน บาท พระสวยเดิมทุกองค์เลยนะต้องบอกก่อนว่าพระสวยเดิมนอนกล่องเลยเนี่ยองค์ละ เจ็ดพัน บาทครับใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับสะดือผงยา แบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทเนี่ย สนใจก็ทักทายมาได้นะขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะเนี่ยนอนกล่องเลยพระนอนกล่องเลย ต้องบอกก่อนว่าพระนอนกล่องเลยนะนอนกล่องเลย พระนอนกล่องเลยแบบนี้ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับแบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะ เอา เจ็ดพัน บาท นี่ครับ แบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทครับนี่ รายการต่อไปนะครับก็เป็น รายการที่ แป๊บนะ รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบรายการที่สิบเนี่ยก็จะเป็น เนื้อกฐินไฟนะครับ โรยชนวนเหล็กน้ำพี เนื้อกฐินไฟนะครับโรยชนวนเหล็กน้ำพีนะ เนื้อกฐินไฟโรยชนวนเหล็กน้ำพีนะจะสร้างน้อยนะสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ต้องบอกก่อนว่าสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ไม่ต้องไปเดินหาเลยเนี่ยรายการนี้หาโคตรยาก หาโคตรยากนะที่ร้านดวงดีก็มีครอบครองอยู่ น่าจะเพียงแค่สององค์นะครับน่าจะสององค์ น่าจะมีแค่สององค์นี้นะเนี่ย รายการที่สิบนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งครับ รายการที่สิบพระปิดตารวยไม่ยั้ง เนื้อผงกฐินไฟนะครับโรยชนวนเหล็กน้ำพีนะจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อกฐินไฟนะครับโรยชนวนเหล็กน้ำพีนะจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เป็นรายการที่ rare item เลยหายากเลยเนี่ยรายการเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ไม่ต้องไปหาเลยครับหาโคตรยาก เนื้อพระจะเป็นสีแบบนี้นะครับสีแบบเทาๆแบบนี้ เป็นสีแบบเทาๆแบบนี้ เห็นไหมครับแต่เป็นสีแบบเทาๆองค์นี้จะเป็นหมายเลขหกหนึ่งสองนะครับและอีกองค์หนึ่งจะเป็นหมายเลขสามสิบหนึ่งนะครับ รายการนี้ดวงดีเนี่ยแบ่งบูชาอยู่องค์ละ แปดพันห้าร้อย นะ องค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทครับเอาองค์ละ แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาทรายการหายากเลย เป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเนื้อผงกฐินไฟ โรยชนวนเหล็กน้ำพีนะครับ เนื้อมวลสารกฐินไฟโรยชนวนเหล็กน้ำพี ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะเอา แปดพันห้าร้อย บาท มีแบ่งให้สององค์มีสองเบอร์นะหกหนึ่งสองนะครับแล้วก็เบอร์สามหนึ่ง หกหนึ่งสองครับแล้วก็เบอร์สามหนึ่งใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ ก็ สององค์มีสององค์หกหนึ่งสองแล้วก็สามหนึ่งนะครับนี่ หกหนึ่งสองแล้วก็สามหนึ่งนะ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับสนใจทักทายมาได้นะเนี่ย ก็ขออนุญาตจบนะ รายการนี้ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะรายการนี้ใครสนใจทักมาได้นะ ที่ร้านดวงดีซื้อขายไม่ต้องกลัวประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยสนใจนะสนใจพระเครื่องที่ร้านนะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยหรือเบอร์โทรนะ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับที่ร้านยินดีให้บริการนะครับร้านดวงดียินดีให้บริการครับมี หลายรุ่นหลายหลายรุ่นหลายแบบเนี่ยมีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกมากมายนะครับสนใจขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งครับรายการนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ